ท้องฟ้าสวย เดินทางอีกแล้ว ดูดิท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ เห็นมีคนเลยมั้ย
มีคน
ไม่มี
พิกัดนี้หรือเปล่าวะ
นู่นคนเต็มเลยนู่นนู่นนู่นเออนู่น เออนู่นนู่นนู่น
โอเค เดี๋ยวแล้ว
เอ้ยไหนนี่ไหน
พอออกมาปุ๊บมันเป็นอันนี้เลยนะ
สิลงไปเมื่อใดเพิ่นว่าตัดวันที่
นี่สวนทุเรียนนี่สวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งของลุงตาริน
บ่อันแหมเพิ่นสิเอาทุเรียน
อ๋ออันนี้ลองกองต้นนี้ต้นลองกอง
เอาหน่วยมัน
นี่ต้นลองกองลองกอง
สัก 30 40หน่วย
ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้สิไปลงที่ลงไปกรุงเทพวันที่ 2ตัดวันที่31นั่งตา
เออคือแม่น
เฮ้ยพี่ต้นใดหน่วยมันอยู่
นี่ครับข้างในครับหลายอยู่ครับ เพราะว่า
โอ้
ตาคน ตัดหญ้าพระท่านแล้วครับพอดีมันแป้นมันจึงไง
โอ้ยังอยู่ ยังอยู่หลายอยู่ยังบ่หมด
ไปบ้านคอยังมือบ้านคอยังมือ
ผมแต่งออกผมก็เอาไว้แต่แบบนี้แล้ว
บ่อ๋อนี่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 
ครับเวลาแต่ง
นี่นี่เออนี่ นี่
ผมว่าเขามองแหง
นี่ผม แห่งจองคิวเลยเด้อไปบ้านคอเด้อ บอกตาเลยล่ะบอกขออยากตา
บิดาเสียต้องไป
นี่นี่นี่ต้นนี้ก็เหลือหลายนี่ นี่นี่นี่
จับเลย ตอนนี้ถือว่ายังไม่ รออยู่รอ
มันอ่อนที่เขาบอกบ่ตัดนี่
อ่อนมันอ่อน
ช่วงมาหัน
แมวต้องบอกว่าคือทุเรียนที่สามารถตัดได้คือต้องเท่าไหร่คุณตา120วันใช่ไหม120 วันนะแมวนะ
โอ้โห
ที่จะตัดได้
120 วันครับนี่นี่โอ
นี่ละสิ้ตัดในคุณนายม่วนนี่ละ
นี่
ตัดให้คุณได้เนี่ยเพราะว่า
นี่นี่
มันก็ไม่งามอยู่
ลูกไส้ว่า
นี่นี่
บ้านคุณสาว ได้สีของ 10 ลูกครับเนี่ย
มาชมสวนทุเรียนนี่
คุณสาว
นี่ต้นอันนี้สวยพี่
นี่
นี่นี่นี่โอ้นี่ต้นนี้เยอะเลยเนี่ย
นี่โคตรสวยอ่ะ
ครับนี่ลูกดกเลยครับนี่
ปีแรกกี่ลูกตาครับ
4 ปีนะครับเนี่ยออกลูกเลย
แล้วแต่หรือว่าเราจำกัดต้องขนาดไหนไหมว่าต้อง
ครับ
อันนี้ไม่เกิน10 ลูกเพราะว่ามันคล้ายๆว่า
อย่าต้มโต
นี่ครับนี่
ขึ้นใหม่กลัวต้นจะโทรม
ขึ้นมา
โอ้
มันก็จะเอาลูกมากไม่ได้
ต้องดูแลดีมากเลยนะทุเรียนเนี่ยจะไปเล่นนะ เออ
เขาจะพูด
ดูแลดีก็ให้
บ้านนี้เขาบ้านเขาว่ามันหลายแล้วเขาก็
ต้อง
เรียกหน่วยออก
โอ้ต้นนึงนี่ถึง
เลือกลูก
ดีที่
70 หน่วยก็มีป่ะตา70ลูกก็มี
มันต้นใหญ่ของผมมันนั่น200คนเนี่ยนะ
200ลูกโอ้อย่างนี้ต้นเอ็นเลยดิครับนี่
ต้นนี้ต้นเดียวพอเลย
ต้นเดียว 200
ปี
ไม่ต้น
ลูก
กาปี
ปีนั้นที่ได้เท่าไหร่ที่ว่าได้ราคาสูง
ต้นหนึ่งนี่มันปีแล้วมันได้
กี่หมื่น
30,000กว่า
โอ้
ต้นเดียวใช่ไหม
ต้นเดียว
ที่มีเรียกว่าได้สูงสุดมีเท่าไหร่เคยจำได้ไหมว่าต้นหนึ่งได้ขายได้สูงสุด
นี่ละ30,000 เอา
ต้นละ 30,000
ปีนี้ก็ได้ 30,000
ตาแล้วสมมุติว่าผมไม่มีเงินเยอะผมซื้อต้นเดียวได้ไหมซื้อไว้ต้นหนึ่งเอาไว้มาเก็บกินเก็บกินเรื่อยๆเอาต้นเดียวนะต้นที่มันลูกดกนี่แหละครับ <laughs> คือไม่ซื้อทั้งสวนซื้อต้นเดียว
ต้นละ200
โอ้
ต้น
ก็ขายแล้ว
ไม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณตา
<laughs> ต้นใส่ต้นหลายแสน
เขาจะเรียกว่าเขาเรียกว่าจองเป็นต้น
ครับ
ก็มาก็ได้
อันนี้ซื้อขาดเลยหัวหน้า
ก็ได้ไง
ซื้อขาดเลยเหมือนรถ
ก็ถูก
จองเป็นฤดูกาลนะครับ
ซื้อขาด
ฤดูกาลหน้าต้องมาจอง
ซื้อขาดแต่ว่าเจ้าของสวนดูแลให้ทุกอย่าง ถึงเวลาก็มาเด็ดไปขายอย่างเงี้ยครับ
จับมือนานจะว่าตัดอันออกเบิดนี่
โอ้โอ้แต่ต้องแต่งนะตาเนาะโอ้นี่แต่ง
ปีนี่นะ
แต่งงาม
เลยตาแก ผู้มีความรู้ประสบการณ์เจ้าของสวนนะครับนี่
นี่ฝังเข็มที่ยังฝืน
อ๋อปกติทำไมสีเหลืองอ่ะ
โอ้
สีเหลืองนี่มันโส้ม
โอ
โอ้ที่โดนปุ๋ยโดนผิดจุด
้
เสียล่า
โดน เชื้อรา
อืม
ต้น
บานก็ฝังเข็มหาเข็มฝืนขึ้นมาใบปงเลย
โอ้โห
โอ
นี่ฝัง
้
ตะกี้ใบบ่มีเลยนี่
เข็มด้วย โอ้
นี่คือประสบการณ์คนทำสวนมือ
คืนชีพได้เนาะตาเนาะ
ฮะ
อาชีพเลย
คืนชีพได้ไหมเนาะ
คืนชีพ
แมน
โอ้
นั่นต้นนั้น มันฝังบ่ทันตุ่มตายโอ้จนเสียใจเขา
นี่
คือต้นที่ตาปลูกนี่ดูไม่มีตายสักต้นเลยนะนี่เพราะว่ามันขึ้นเสมอกันสวยหมดเลยครับ
ตายนี่เห็นมันนี่
อ๋อโอ้หายไปต้นหนึ่ง
มันนี่ 3 ต้น
สามต้น
นี่ได้ฝังเข็มให้มันเอาเทียนอัดไว้
อ๋อฝังเข็มฝังเข็ม
แล้ว เข็ม
ไหนมันมีต้นไหนที่มันมีเข็มฝังข้างตัวที่จะถ่ายรูปได้จ่าแมวจะได้
โอ้โห
ผมอันนั้นฝังหมดคู่ต้นละปีน
อ๋อ
แล้วฝังยังไงตามันเป็นยังไงเข็มเหมือนคนไหมครับ
บ่แล้วอัน
อ๋อ
เอาจอเข้าไป
อ๋อเป็นสูตรเป็นสูตร
จอกับ ว่างยากับสีดยา
เอายาอะไรใส่ในหลอด
แบบว่า
ลองไหมพี่ต้น
ไอ เอาเท่านี้กับอันนี้
เอายางออกสักไร่หนึ่ง
อ๋อ
เอาทุเรียนใส่
ตัวนี้ตัวนี้
เสียละ
ลองไหมลองไหม
นี่ครับนี่ครับเจ้าของสวนทุเรียนประสบการณ์ ตาสวนเยอะนี่ไม่ต้องไปกินไกลแล้วครับนี่ทุเรียนภูเขาไฟกันทะลัก นี่ก็สุดยอดแล้วครับนี่
6 ปีแล้ว
มีทุกพันธุ์
ถ้าหมดรอบมันก็
อ่ะไปทยอยถอนตัว
เท่ากับยางเท่ากับยางพอดี ตรงแนวต้นไม้นะพอดี
เปิดให้ชม
เสร็จแล้วอะไรวะนี่มาดูผลงานปลูกเสร็จแล้วจริงๆปลูกเอาสวนตามสวนเราไปก่อน
มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวสวนทุเรียน
ของดีของดี
ของดี
อันนี้ตกบ่ตา
บอกเรื่องมันไหน
มันหล่นบ่ครับ
มันหล่นมันหล่น
โอ้
มันกระแดงขวนระเบิด
นี่มาชมสวนตา ผ่าสดสดผ่าสดสด
ต้องมาพยายามมาวันที่มันหล่นเนาะ
เออมันหล่นถูกวันพอดี
นี่มันอันนี้มันกระแดง เบื้องรถ
หล่นเมื่อไหร่ตา
เอาแก้วมาแก้วมานี่กินกินกินได้เดี๋ยวจะเสียมาขึ้นเหล้าคุณยาย
หล่นเมื่อไหร่ เมื่อนี้ป่ะครับ
นะครับนะครับ
มันกระแดง
เนี่ย โอ้ย
นี่เด่นตา
มันงอๆแง่ร่องกินมั้ง
โอ้ยยังกันเนี่ยยัง
เอาชิมเร็วหล่น
อย่ายินหนีหมอนี่
เออ
สูตรยาบ้า
ทุเรียนนี่หล่นถูกวัน
การตรวจเยี่ยว
เขาเรียกว่าตื่น
ขายหมดแล้วตาในสวน
นี่เห็นตำรวจมาหลายทหารมาหลาย
เดี๋ยวจะหา 60หน่วย
60หน่วยเขาเหมาแล้วบ่ครับ
ย่างพวกนี้ละ
ชา
อ๋อ
เสียมันจะเอาไปใส่ละ
ติแรกไม่ได้ดวงเตะเลยวะ
โอ้
เขาสั่งขายจากตะวัน
สำนักงานสัสดีเหรอ
ไปบอกคุณนายฟังว่าจะขายเนี่ยเขามาซื้อเมื่อวาน
บอก
นี่สวนตาเขาเหมาหมดแล้วทุเรียนครับ
ไอ้ แล้วพอดีหัวหน้า กินเยอะพวกเรามามันต้องได้กินเอาจากโกศล ยกไข่ได้ทีมงานรับแบงแบงกันดีละ
โอ้ครับเขาน่ะโอ้
ไอ้เอามุ้งยังไม่ได้
โอ้ไม่ได้เรื่องเบิด
นี่นี่นี่ นี่ภูอบอวบ
รับไปสอนหามุ้ง
เป็นไงบ้างพี่รสชาติเป็นไงครับ
โอ้เดี๋ยวก้านยาวนะเดี๋ยวของตาสวนแก
โอ้ สวยสวยลูกสวยมาก
มังคุดที่ต้นนานนะมังคุดที่มีสองสามต้นนั่นละ
สวยมาก
นาสิเบิร์ดแต่ว่าอยาก
อร่อย
หมดเลย
ผมกินแล้วผมกินแล้วกินแล้วเรียบร้อย
อืม
อันนี้ก็
เนื้อไงพี่เนื้อเป็นไงบ้าง
โอ้ยมัน
เอาเลยเอาใส่กันหมดนี่
พอแล้วมือสอง
บอก
อืม
มือดี
มือดีแล้วหวานมือดีเลยครับผม
มือดี
มือนี่มืออื่นมือสามมือแล้วมือดีเบิร์ด
นะ
ได้เบิร์ด
อื
อาจารย์ดังว่าพอดีเลยมือนี่แฮงมือดีแล้วมันเกิดในหลวงแฮง
ม
สุดยอดเนาะสุดยอดแล้ว
มันสุดยอด
กินพิถีพิถันไม่ได้หรอกกินทุเรียนมันจะไม่อร่อย เรากิน
มันกระแดง
ให้มันเลอะมือเลยเนาะตาเนาะ
แห้งๆก็น้ำไม่ได้แต่ว่ากินได้เบิร์ด
เย็นมากเลย
ยอด
ห่วยเอา